สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวไทยกันด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับเอกฟอนนะครับ แล้วก็อยู่กับเกมโปเกมอน Unite นะครับ ก็เป็นเกม MOBA นะครับ เป็นโปเกมอนที่ออกมาใหม่นะครับ ก็เพิ่ง port ลงในมือถือนะครับ โอเค ก็ มันก็เป็นเกม MOBA นะครับ ที่เราต้องใช้โปเกมอนเนี่ยในการมาสู้รบกันนะครับ ตอนนี้ ผมมีโปเกมอนอยู่ มันดูตรงไหนวะ นี่โปเกมอนปุ๊บ นี่เกโคกะของเรานะ ตอนนี้ผมมีอยู่5ตัวนะครับ มีนี่ มีนี่ เนี่ยปิกาจูใส่นี่ด้วย ไอเขาเรียกว่าอะไรนะเป็น ชุดของเขานะครับ มีไอ้นี่ด้วย แล้วก็เกโคกะ จริงๆผมอยากได้ไอ้ลูคาริโอนะ แต่ว่าตังค์ไม่ถึงนะ เอาไปซื้อนี่ก่อน เอาไปซื้อ ไอ้ตัวนี้ซะก่อนนะเกโคกะนะครับ โอเค ก็ตัวเกมเนี่ยไม่มีอะไรมากเลยนะครับ สำหรับใครที่เป็นแฟนๆโปเกมอนเนี่ยก็ สุดยอดนะ เวลาตอนเราอยู่หน้าเนี่ยเราสามารถดูเขาเรียกว่าโปรไฟล์ของแต่ละตัวละครได้ด้วยนะ นี่แต่ละคนแต่งตัวหน้าตาเป็นยังไง เท่จัดเท่จัด โอ้โห ไอ้นี่ไอ้ด้านล่างนี่มาเป็นแนวเดียวกันเลย <laughs> มึงมาด้วยกันก่อนนี่ ฮะ มึงดูขนาดข้างบนมึงยังแบบ มึงยังแบบเปลี่ยนท่าเปลี่ยนทางไอ้นี่มึง มาแนวเดียวกันชัวร์ มาด้วยกันนะก็ตายด้วยกันซะ มา โอเค10 นาทีเรามีเวลา10 นาทีนะครับในการ เล่นนะครับเราต้องไปเก็บบอล อันนี้ก็ทำการ ทำด้วยช็อค เรียบร้อย เรามี2บอลทับ30แล้วปุ๊บแล้วก็ต้องเอาไอ้บอลเนี้ยไปทำลายป้อมฝ่ายตรงข้ามนะ ก็คือเราต้องช่วยกันนะ เฮ้ยไม่อย่า Spark มา สักหน่อยไหมอ่ะมึงไงเฮ้ยมี Electric Wave ด้วย Spark ช็อต Electric Wave ตึ้ง ปึ๊บเรามีตอนนี้เรามีสี่เฮ้ยเชี่ยลูคาริโอมึง Spark ไม่ได้หรอกนะไม่ได้หรอกเฮ้ย Electric Wave ตึ้ง สักหน่อยไหมอ่ะ เฮ้ย ฮีนเชี่ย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 ทีมมึงไม่ช่วยกันเลยอ่ะ นี่ไงสักหน่อยไหมอ่ะมึงอ่ะ เฮ้ยมีนี่ด้วย Electric Wave อยากติดแต่ตึงซึ้งอยากอยู่เสมอ ช็อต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 ไปสี่มึงอ่ะเอ้ยมีElectric Ball ดีกว่าตอนนี้มี10หนึ่งแล้วปึ๊บมูไม่ เห็นไหมมันก็พลังนี้ก็จะลดไม่ใช่พลังเขาเรียกว่าคล้ายๆเหมือนเลือดป้อมอ่ะ ติดตาตึงซึ้งใจอยู่เสมอ แข็งแข็งโอ้ไอ้นี่ซีซีหนา ด้านล่างนี่ซีซีหนามาก โอ้ เราฆ่าโลคาริโอไปหลายตัวแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห มีสี่ปึ๊บใส่เข้าไป เราไปเก็บผลไม้ฝ่ายตรงข้ามดีกว่า <laughs> คือถ้าเราอยู่ในเลนฝ่ายตรงข้ามอ่ะเราจะเดิน slow มากๆเลยนะ มึงอะไรมึงเนี่ยสักหน่อยไหมอ่ะมึงอ่ะ โลคาริโอตีมาดิ สวย ไม่ เฮ้ยติดตาตรึงซึ้งใจอยู่เสมอ รุนแรงรุนแรง มึงแค่มีกรอบป้องกันมึงจะช่วยอะไรได้ฮะเฮ้ยแอปโซด้านล่าง เชีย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 แอปโซมึงสักหน่อยไหมอ่ะมึงอ่ะ <laughs> Thunderbolt ใช่เรามี Thunderbolt แทน Electric Wave เฮ้ย Thunderbolt ใส่ฟ้าฟ้า Lightning กดเยี่ยม ทำลายป้อม ไม่เรียบร้อย อ้าวผลไม้เก็บผลไม้เอ้ย ไม่หลาไม่จำเลยนะไอ้ลูคาริโอเนี่ย คิดว่าสู้ไม่ได้แล้วจะสู้อีกเหรอ ตอนนี้รู้สึกว่ากูสู้ไม่ได้ละ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยอย่า อะไรมึงอะไรมึงสักหน่อยไหมอ่ะมึงเอ้ย ล้อเล่นล้อเล่นกูล้อเล่น กูล้อเล่นครับ อ้าวเอ้ามึงอะไรมึงกูซีซีหนาพวกเปรต เฮ้ยด้านบนด้านบนเดี๋ยวไปช่วยด้านบนดีกว่าโอ้ด้านล่างไม่สนุกเลย สู้ไม่สนุกเลยครับเพราะพี่กำลังไปน้อง เอาโอ้โห เฮ้ยพวกมึงก็จัดการกันได้นี่หว่าเฮ้ยแล้วนี่อะไรมึงElectric Ball Thunderbolt เยี่ยมกดเยี่ยม เฮ้ยรู้สึกว่ากูอยากได้โลตอมจังเลย โลตอมนี่ก็เหมือนเขาเรียกว่าลิฟใน League of Legends ไม่ โอ้ข้างบนป้อมแตกแล้วข้างบนป้อมแตกแล้ว โอ้มี Solar Beam ด้วย <laughs> ตาย โดดเด้งดึง โอ้ยเอ้ยด้านล่างมึงไม่หลาไม่จำเลยนะสู้ไม่ได้แล้วก็อยากจะสู้อีกพี่กำลังไปน้อง <laughs> ตบดังโพ Electric Ball สักหน่อยไหมงามงะสักหน่อยไหมงามงะ โอเคป้อมแตกป้อมแตกป้อมแตก เรียบร้อยสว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 ย ด้านล่างเอ้ยมึง อุ้ยอุ้ยมันกำแพงมันกำแพง เฮ้ย อะไรมึงอะไรมึงอะไรมึง ช็อต ทำลายป้อม ไม่17สกอร์เอ้ย Unite Move พวกมึงตายหาแน่ Unite Move นี่ ไม่ ลูคาริโอมึง ตายตายตาย <laughs> โอ้ไม่เท่าไหร่เลยไม่เท่าไหร่เลยครับ โอ้มึงกำแพงเหรอเฮ้ยเชียแอปโซ มึงทำอะไรเพื่อนกูฮะ เพื่อนกูสู้ไม่ได้ไปสู้กับกูนี่ เอาหายไปไหนละ นี่ Thunderbolt อโดขี่ดอวะพวกมึงอ่ะที่กำแพงอ่ะคิดว่ามีกำแพงต้องเท่มากวะฮะ <laughs> เป็นเท่เลยสายฟ้าเท่กูเยอะเลยได้เทนนี่ไง เฮ้ยอันนี้ได้โลตอมไปแล้ว ไปช่วยครับไปช่วย เฮ้ย โอ้ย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  มันกำลังชาร์จ Solar Beam เหรอไม่ให้ชาร์จครับ ไม่ สักหน่อยไหมอ่ะ อันนี้ก็ตามมาจางเลยพวกแมลง หรือใส่ นี่อ่ะด้านล่างด้านล่างด้านล่างนี่ โอ้มี Electric Ball Plus รุนแรงอะไรเทนนี่ Thunderbolt <laughs> ตายกูตายโห้งแน่ ไอ้จีแอปโซมึง อะไรมึงอะไรมึง ตายนะตายนะตายนะ ทำไรป้อมดีกว่า ชาร์จ ไม่สกอร์ เฮ้ยเอฟโซนี่มึงเดินไปทั่วเลยเนาะ เฮ้ยลูคาริโอมึง อยู่ใน move ไอ้อยู่ใน สักหน่อยไหมอ่ะมึงสัก หน่อยไหมอ่ะมึงอ่ะ ตายนะโอ้วิ่งเร็ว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  โอ้เฮ้ยด้านบนอ่ะเพื่อนๆเฮ้ย นี่ไม่สนป้อมข้างบนละเอ้ยเฮ้ยกูตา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 ย <laughs> โอ้เพื่อนๆเป็นมาช่วยกันเลยครับน้องๆโอ้ไอ้นี่มึงดักครับดักคาบ้านเหรอ บ้า โอ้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 แข็งแข็ง เฮ้ยทีมเรารู้สึกว่าจะมีซีซีหนานะ ไม่ให้ไปครับ แบบว่าไม่ให้ไปครับ นี่เราใช้ super jump ไปด้านล่าง มาทีนี้แหละ พี่กำเนิดใหม่แล้วน้อง โอ้เฮ้ยเก็บบอลเก็บบอลสวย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  อันนี้เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะ เทพนกสายฟ้าเดี๋ยวมันจะเกิดนะ แล้วเราก็จะคล้ายๆเหมือนมี buff ถ้าเป็นใน L ก็คือบาลอนนั่นแหละ นะ อันนี้ฟาร์มนี่ไปก่อน ปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี เรียบร้อยมาแล้ว ต้องช่วยต้องช่วยต้องช่วยเรียบร้อยได้ ได้เปล่าได้เปล่าสวยสวยสวยได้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  อุ้ยบอลบอลบอลเก็บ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  เฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ ไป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  เออ ไล่แต่นี่ไง เออ วู้ <laughs> เห็นไหมง่ายๆเกมง่ายๆชนะ <laughs> เรียบร้อย โอ้โหเราไม่ได้ MVP อ่ะ แต่ก็ <laughs> ฆ่าไปหลายตัวเหมือนกันนะ นี่ไงโอ้ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับตัวเกมก็ไม่มีอะไรมากเล่นฆ่าเวลาได้นะครับถ้าใครมีเวลาว่างสัก10 นาทีนะก็มาเล่นเกมนี้ได้นะโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับก็ถ้าใครชอบก็รบกวนฝากกดไลค์คนละครั้งด้วยล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม yeah.